โอเคนะครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมฟิตคุงนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod แปลงร่างเป็นไททันกันนะครับผม mod Attack on Titan นั่นแหละก็จะมีอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติด้วยนะครับผม ก็ mod นี้ก็จะเน้นไปที่การแปลงร่างนะครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะก็จะเน้นไปที่การแปลงร่างอย่างเดียวเลยนะครับผม ก็ signature ของ mod นี้เลยนะครับผมอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติก็ใช้ไม่ได้ smooth เท่ากับ ไอ้ mod ที่แล้วนะครับผมใช้ไม่แบบไม่ลื่นเท่ากับ mod อันที่แล้วนะครับผม mod อันที่แล้วให้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเป็น signature เลยนะครับผม mod นี้ก็ให้เป็นการแปลงร่างเป็นไททันนะครับผม โอ้อันนี้แบบ Attack on Titan นะครับผม มีไททัน60 เมตรอยู่ข้างบนนะฮะ สุดยอดมาก ไอ้พวกลูกกระจอกไททันมาจากไหนวะเนี่ย โอเคนะครับมาต่อกันเลยนะครับตะกี้เสียงจุดประทัดนะครับผม ก็ ไททันที่เราจะแปลงร่างได้ก็จะมีอยู่3ตัวนะครับผมมีไททัน60 เมตรมีไททันเกาะมีไททันเอเลนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วน แปลงร่างเป็นไททันก่อนเลยนะครับผมเพราะมันเป็น signature เลยนะครับผม โอเคเราจะเริ่มไททัน60 เมตรก่อนนะครับผมบอกเลยตัวใหญ่มากนะครับ ขนาดเปลี่ยนมุมมองเป็นบุคคลที่3ยังแบบยังมองไม่เห็นอะยังมองไม่เห็นตัวยังมองไม่เห็นหัว แต่ผมแปลงร่างให้ดูนะบอลแปลงร่างมันจะมีสายฟ้าผ่าลงมาก็เหมือนในอนิเมะเลยนะครับผม แบบนี้เลยนะผมแล้วก็จะเดินช้ามากนะครับวิ่งไม่ได้ด้วย ตัวใหญ่มากผมเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่3ให้ดู ตอนตีก็ ไม่เท่าไหร่นะตอนตี นี่นะผมไททันเกาะจะตีแรงกว่านี้นะครับผม ผมเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่3ให้ดูนะ วิดีโอ third person back นี่นะผมโอ้โห มองไม่เห็นจริงนะเนี่ยคุณผู้ชม ลองเปลี่ยนน้ำหนึ่ง ข้างหน้า อันนี้ก็มองไม่เห็นนะครับมองโอ้โหตัวใหญ่จริงนะคุณผู้ชมใหญ่มาก ในขณะที่ผมมองไม่เห็นนะ ต้องเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่1ละ วิธีกลับร่างเดิมก็ง่ายๆนะครับผม อะไรอ๋อวิธีกลับร่างเดิมก็ง่ายๆนะครับผมถอดตรงนี้ออกมาแล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับวิธีกลับร่างเดิมเรามาดูไททันเกาะกันต่อเลยนะครับ แปลงร่าง นี่นะครับผมไททันเกาะจะวิ่งเร็วนะครับ ปกติไม่ต่างอะไรกันมากนี่หว่าถ้ามันเถอะ ตีนะครับผม2 3 4โดดลงมาตามมันนี้โอเคมันตาย ไททันเกาะจะวิ่งเร็วมากนะครับเหมือนในอนิเมะเลยนะครับที่มันวิ่งชนกำแพง ในภาค1นะครับผมในภาค4ก็ เกาะก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงอะไรมากนะครับผม ไททันเปาะนะครับโดนอะไรนิดหน่อยก็แตกแล้ว กระสอบทรายชั้นดีเลยครับไลเนอร์ โอเคนะครับผม วิ่งเร็วมากครับดูดิ นี่นะครับมันก็จะวิ่งเร็วแบบนี้เลยนะครับผมเรามาถอดออกกันเลยอย่าเพิ่งเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่3ให้ดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะครับผม มี skin ใส่ skin เอเลนอยู่แล้วผมมันก็เลยอย่างนี้ โอเคมันจะไม่หมดมันจะครอบคลุมไม่หมดนะครับผมมันก็จะเห็น hood บ้าง ดูข้างหน้ากันนะครับเท่มากนะครับบอกเลย โอเคนี่นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ กลับไปเป็นมุมมองบุคคลที่1ก่อน แล้วก็แปลงร่างเป็นไททันเอเลนนะครับผม อย่าเพิ่ง ต้องถอดออกก่อนกลับร่างเดิม ตุ่มไททันเอเลนนะครับผมก็จะไททันอยู่ไหนหมดวะ อยู่ข้างล่างมะ โอเคตีข้างล่างตัวหนึ่งนะครับผม ก็จะตีแรงกว่าไททันก่อมั้งมันตีพวกนี้ตายเลย ถ้าเลนจะเน้นไปที่วิ่งเร็วเหมือนกันนะผมแล้วก็ตีแรงขึ้น หรือผมคิดเองปะ ผมน่าจะคิดถูกนะมันน่าจะตีเร็วขึ้นนะคุณผู้ชม โอเคนะครับผม แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่3ไปดูนะ ข้างหลังก่อนเลยนะครับ นี่นะผม ก็ที่ผมขึ้นให้ดูในคลิปตอนแรกกันแหละที่แปลงร่าง โอเค ไม่ได้ขึ้นให้ดูหรือเปล่าวะไม่ได้ขึ้นให้ดู นี่นะครับผม โอเคนะครับ ที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนะครับผมแปลงร่าง กลับไปมุมมองบุคคลที่1นะครับ เอ้า ยังไม่ได้เปลี่ยนหรอ โอเคนะครับเราก็กลับร่างเดิมไปเลยนะครับผมเราจะมาในส่วนของเครื่องอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติกันแล้วนะครับ โอเค ใส่นะครับกดคลิกค้างไว้จะเป็นการใส่นะครับผม แป๊บนึงนะ อ๋อใช้ผิดอันเอาอันนี้ครับ นี่นะผมมันจะไม่ค่อยดีเท่ากับแบบนี้แล้วมันต้องเล็งด้วย ต้องเล็งให้โดนนะถึงจะบินได้โอเคประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมมันก็จะไม่ค่อยดีเท่ากับอันที่แล้วเลยนะอันที่แล้วบอกเลยว่าดีกว่านะครับผม วันนี้แนะนำให้ใช้แปลงร่างอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้ใช้ไออุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะครับผมผมจะเป็นมุมมองบุคคลที่3ไปดูนะ ซ้ำซ้ำซ้ำนี่นะผม บอกเลยอันที่แล้วดีกว่า อันนี้ก็จะแบบมึนๆนิดหน่อยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับคลิปโหลดก็อยู่ในคลิปที่แล้วนะ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ